สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ ตรงกับที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับประจำวันพฤหัสบดีที่30กันยายนปีพุทธศักราช2564นะครับ วันนี้ผักกาดหอมตั้งคำถามมาไว้ในหัวเรื่องว่า8ปีเริ่มนับจากไหน เริ่มต้นอย่างนี้ครับตอนนี้นี่เถียงกันมันหยดเลยนะครับว่าลุงตู่เนี่ยใกล้จะตกจากเก้าอี้แล้วหรือว่ายังเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกหลายปี เพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 158 เนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่านายกรัฐมนตรี จะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน8ปีมิได้ทั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่แต่ มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังจากที่พ้น จากตำแหน่ง ทีนี้ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2557 ถึงวันนี้ จะนับรวมได้ 7 ปีกับอีก 37 วัน ตัวเลขกลมๆก็คือเหลือวาระอีก 1 ปี เดือนสิงหาคมปีหน้าจะครบวาระ 8 ปี แต่ถ้าหากว่านับจากวันที่ 9 มิถุนายน 2562 ในวันที่ประชุมรัฐสภาเลือกขึ้นมา 2 ปี 113 วันก็จะเหลือวาระอีกตั้ง 5 ปีกว่าๆต่างกันมากทีเดียวนะครับ หรือว่าจะนับตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เนี่ยประกาศใช้กันแน่เพราะฉะนั้น ปัญหาในขณะนี้เนี่ยก็คือแล้วจะนับวาระเริ่มแรกกันตรงไหนดี คนที่ให้คำตอบเรื่องนี้ ได้ดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดที่มีคุณมีชัยฤชุพันธ์เนี่ยเป็นประธาน และความชัดเจน จากคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรธ.ก็เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 15 มกราคม ปี 2559 จากการแถลงข่าวของ อุดมรัฐอมฤตในฐานะโฆษกกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ เนื้อหาใจความที่แถลงก็มีดังต่อไปนี้นะครับกรธ.ได้ปรับแก้วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากเดิมให้ดำรงตำแหน่งติดต่อกันได้ไม่เกิน8ปี เป็นให้ดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน8ปีไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ เพื่อให้พรรคการเมืองพัฒนานักการเมืองของตัวเองให้ขึ้นมารับผิดชอบต่อสังคมให้มากขึ้นและเชื่อว่าไม่เป็นการทำลาย ระบบการเมือง และเมื่อครบ8ปีแล้ว ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกเพื่อเป็นการป้องกันการผูกขาดทางการเมือง อย่างไรก็ตามการคำนวณระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะใช้ไปข้างหน้าไม่นำมาคิดย้อนหลังสำหรับคนที่ดำรงตำแหน่งไปแล้ว นี่แหละครับเนื้อหาใจความที่แถลงข่าวเอาไว้เมื่อวันนั้น ผักกาดหอมบอกว่านี่ก็ถือเป็นเจตนารมณ์ของกรท.ใช่หรือไม่ถ้าใช่ ก็จบข่าวครับ วาระเริ่มแรกในการนับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นวันที่ 9 มิถุนายน 2562 เท่านั้น แต่มันก็ไม่ง่ายเพราะว่านี่คือประเด็นทางการเมือง เป็นเรื่องของการอยู่ในอำนาจ ฝ่ายที่ต้องการอำนาจก็จะหาเหตุผลเพื่อกระชากลุงตู่ลงจากเก้าอี้แน่นอน ขณะที่ฝ่ายค้านยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าปัญหาในข้อกฎหมายเนี่ยมันยังไม่เกิด จึงยังส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไม่ได้ แต่จะต้องรอจนถึงเดือนสิงหาคม ปีหน้า และการเมืองจะร้อนแรงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งส่วนฝ่ายที่สนับสนุนลุงตู่ก็ชัดเจนว่าต้องเริ่มนับจากวันที่ 9 มิถุนายน 2562 เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือสืบค้นว่าเมื่อครั้ง ยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นกรท.เนี่ยพูดอะไรที่เกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอาไว้บ้าง มีทัศนะจากเจตโทนวนิกอดีตที่ปรึกษากรท.บอกว่าตอนยกร่างเนื้อหากรท.ไม่ได้พูดอย่างชัดเจนแต่เขียนความมุ่งหมายเอาไว้ว่าที่ ระบุระยะเวลาการครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อไม่ให้ผูกขาดจากอำนาจ อย่างไรก็ดีในเจตนารมณ์ของผู้ยกร่างหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่ใช่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแต่เป็นเครื่องมือแสวงหาเจตนารมณ์และมีอยู่บ่อยครั้ง ที่ศาลรัฐธรรมนูญสอบถามกรท.ถึงความมุ่งหมายแต่บางครั้ง ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เห็นด้วยซึ่งไม่ใช่ความผิดปกติอะไรเพราะว่ารัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายมันมีความหมายในตัวเองอยู่แล้ว ผมมองว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการปฏิวัติเนี่ยไม่ควรได้รับสิทธิพิเศษเหนือจากนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง และกรณีดังกล่าวก็ไม่ใช่เป็นการบังคับย้อนหลัง อย่างที่หลายฝ่ายมองว่าไม่เป็นธรรม เพราะหากมองแบบนั้นตัวบทของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติว่าเคยเป็นแสดงว่าบังคับย้อนหลังทั้งหมดและสิ่งสำคัญก็ควรมองความเชื่อมโยงของรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2550 ด้วยเนื่องจากพลเอกประยุทธ์เป็นนายกปี 2557 ภายใต้รัฐธรรมนูญ 2550 ถึงแม้ว่าจะถูกฉีกไปแล้วแต่ผมมองว่าความต่อเนื่องในหลักการต้องสืบต่อไป ซึ่งรัฐธรรมนูญ 2550 เนี่ยกำหนดว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินกว่า 8 ปีไม่ได้ ส่วนปี 2560 กำหนดเอาไว้ชัดเจนว่าห้ามเป็นเกิน 8 ปีแม้ จะเว้นวรรคหรือไม่ต้องนับรวมกันก็ตาม ขณะเดียวกันเนี่ยอุดมรัฐอมฤตยังคงยืนยันเหมือนกับที่เคยแถลงข่าวเอาไว้เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2559 อุดมบอกว่าไม่เกี่ยว กับการที่ว่าเป็นนายกรักษาการหรือว่าเป็นนายกตามคสช.หรือไม่จึงไม่สามารถจะไปตีความอย่างที่พูดถึงกันอยู่ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนที่เคยเป็นนายก ตามรัฐธรรมนูญอื่นก็ไม่เกี่ยวเขาก็มีโอกาสมาเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญนี้เช่นคุณชวนหลีกภัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแม้กระทั่งคุณทักษิณชินวัตรก็เคยเป็นนายกมาแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าหมดสิทธิ์ซึ่งเราไม่ได้ไปกีดกันคนเหล่านั้น ผักกาดหอมบอกว่าแหมกลับยิ่งฟังก็ยิ่งเวียนหัวนะครับขนาดคนทำงานในกรทเนี่ยยังพูดไม่เหมือนกันเลย แต่ถ้าหากโฟกัสไปที่คำถามที่ถามว่าทำไมต้องห้ามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกิน8ปี จะพบคำตอบว่าเพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจ ก็จะมีคำถามต่อมาว่า7ปีกว่าของลุงตู่ที่ผ่านมาและอาจจะต่อไปอีกกว่า5ปี รวมแล้วก็รวมๆ12ปีเนี่ยถือว่าผูกขาดอำนาจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาในข้อกฎหมายนะครับถ้าหากว่าอธิบายกันแบบไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองขึ้นอย่างแน่นอน ไม่แต่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ที่กำหนดวาระการดำรงตำแหน่งของผู้นำประเทศ8ปีหรือ2สมัยติดต่อกัน อเมริกาครับ อเมริกาปกครองด้วยระบบสหพันธรัฐมีรัฐธรรมนูญที่เริ่มร่างมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1787 ประกาศใช้อย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่ปีถัดมา จอร์จ วอชิงตันดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1789 ถึงปี 1797 รวมทั้งสิ้น 8 ปีหรือ 2 สมัย แต่จอร์จ วอชิงตันปฏิเสธที่จะดำรงตำแหน่งต่อเป็นสมัยที่ 3 แนวปฏิบัติของจอร์จ วอชิงตันนี่เองได้กลายเป็นประเพณีทางการเมืองนะครับโดยไม่มีการระบุระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีเอาไว้เลย พอมาถึงแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์หลังจากที่เป็นประธานาธิบดีมา2สมัยติดต่อกันแล้วเนี่ยยังคงลงสมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีต่อเป็นสมัยที่3แล้วก็ชนะอย่างท่วมท้นซะด้วย การแหกประเพณีทางการเมืองชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสมัยที่ 3 ของรูสเวลต์เนี่ยก็มีเหตุผลสำคัญรองรับอยู่เหมือนกันนะครับนั่นคือช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่ 2 การเปลี่ยนตัวผู้นำประเทศในช่วงเวลาดังกล่าวนี่อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดนักโดยเฉพาะกับสงครามที่กำลังขยายตัวไปทั่วโลก ต่อมาปีคริสตศักราช 1944 รูสเวลต์ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดี 4 สมัยติดต่อกัน สร้างความหวาดกลัวให้กับพรรครีพับลิกันและก็ฝ่ายอนุรักษ์นิยมในพรรคเดโมแครตว่าจะเกิดกระแสการสะสมอำนาจและอาจจะนำไปสู่ระบอบเผด็จการนิยม รัฐสภาสหรัฐจึงได้ผลักดัน รัฐญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่ 22 เมื่อปีคริสตศักราช 1947 ห้ามประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งมีวาระดำรงตำแหน่งได้2สมัย ฉะนั้น จะเห็นว่าตัวเลข 8 ปีเนี่ยมันมีที่มาที่ไป สำหรับประเทศไทยเราหากตีความอย่างเป็นสากล 8 ปีก็คือ 8 ปีจะบอกว่าที่เป็นก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญไม่นับนั้นไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญสุดก็คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ 2560 อันนี้เป็นการบ้านฝากเอาไว้ให้คิดกันนะครับ ทีนี้จากคำแถลงของอุดมรัฐอมฤตถือว่าสำคัญมาก อุดมบอกว่ากรท.เนี่ยได้ปรับแก้วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากเดิม ให้ดำรงตำแหน่งติดต่อกันได้ไม่เกิน 8 ปี เป็นให้ดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน 8 ปี ไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แสดงให้เห็น ว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ยเปลี่ยนไปจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆอย่างชัดเจน และเจตนารมณ์นั้นขยายไปถึงการคำนวณระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่นำมาคิดย้อนหลังสำหรับคนที่ดำรงตำแหน่งไปแล้ว ผักกาดหอมก็เลยสรุปครับบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับที่จะเป็นผู้ชี้ขาด